สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Etheria Restart อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไกด์ให้กับผู้เล่นนะครับ ที่อยากจะเก่งนะครับ หรือว่าอยากจะเล่นง่ายในช่วงที่เกมเปิดนะครับ ตอนนี้ก็เปิดทดสอบอยู่นะครับ ยังไม่เปิดจริงนะ เปิดจริงน่าจะประมาณวันที่ ห้า เดือนหน้านะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยฝากกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะ อย่างแรกที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนั่นก็คือการสุ่มกาชานะครับ การสุ่มกาชาเนี่ยมันจะมีตู้ rate นะครับ ก็คือตู้ rate ของตัวละครเฟย่านะ ในช่วงนี้นะ แต่ว่าไม่รู้เกมเปิดจะเป็นยังไงนะ แล้วก็จะมีตัวของแมสไซอาร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมาก แต่ว่าการที่เราจะสุ่มตู้แสงมืดอย่างเงี้ย มันใช้ถึง สามพัน นะครับ เรามาสุ่มตู้ถาวรเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ ในกรณีที่ตู้ถาวรเนี่ยมีตัวละครแสงมืดให้เราได้สุ่มหา ให้เพื่อนๆเนี่ย รีไอดีหาตัวละครแสงมืด เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแมสไซอาร์นะครับโดกิโดกิ ไอตัวนี้ผมยังไม่เห็นประโยชน์นะครับ ตัวปืนมืดนะครับ หรือว่าลีลี่สี่ตัวเนี้ยดีหมดเลยนะครับ ตัวนี้ผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับ เราได้ตัวไหนมาเนี่ยเราก็เล่นได้เลยนะ ถ้าเป็นตัว damage ก็แมสไซอาร์กับตัวปืนมืดก็จะดีมาก แต่ว่าถ้าจะเน้นจริงๆเนี่ยก็คือแมสไซอาร์นะครับโดกิโดกิเป็นตัว sup ตัวนี้ก็เป็นตัว sup นะครับที่สามารถเอามาเล่นได้นะครับ โดยเฉพาะผมชอบโดกิโดกิมากนะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่มีตัวของโดกิโดกิกับลิลี่เนี่ยถามว่าเราใช้ตัวละครตัวไหนได้ ถ้าหากว่าเราเล่นเป็นสายความไวนะครับ เราก็จะใช้ตัวของน้องตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไปช่วยเร่งความไวได้ แต่ว่า speed ต้นค่อนข้างช้านะครับ ถ้าใครเจอใน PVP เนี่ย เราปั้นตัวมาเวลเนี่ยจะดีกว่านะครับ ข้อดีของการที่เราปั้นมาเวลกับในส่วนของตัวเนี้ยนะครับ มันทำของง่ายเพราะว่ามันเป็นตัวละคร เอส อาร์ ถ้าเราจะปั้นในส่วนของโดกิโดกิเนี่ยให้มัน speed เยอะๆเนี่ยนะครับ มันจะบวกสิบห้าก็ต่อเมื่อเราอัพศักยภาพครับผม การอัพศักยภาพเนี่ยเราก็มันจะเปลืองไอ้นี่ไง เปลืองตรงเนี้ยนะครับที่เราจะใช้เป็นก้อนสีสีทองใช่ไหม เราต้องใช้ถึงสองอันนะครับ ถึงเราจะสามารถมาอัพบวก speed เนี่ยห้า ถ้าเทียบกับในส่วนของตัวละครที่เป็นตัว เอส อาร์ เนี่ยมันจะหาง่ายกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดันตัว เอส เอส อาร์ เนี่ย นะครับให้ขึ้นไปก่อนนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นตัว damage เนี่ยขึ้นไปก่อนเลยครับ นี่เลยนะ อ่า มันก็จะดีกว่านะ เพื่อนๆจะอัพอันไหนก่อนก็ได้นะ แต่ผมแนะนำว่าเราอัพ skill ที่เราใช้งานก่อน มันจะเพิ่มประสิทธิภาพของเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะ ก็เป็นแมสไซอาร์นะที่ผมแนะนำให้เรารีหานะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ถ้าเรารีหาเนี่ย เราควรที่จะใช้แค่ตรงส่วนของเอ่อแผ่น disc นะครับ ที่เรามี เราไม่ควรใช้เพชรไปเยอะกับการที่เราไปสุ่มกาชา เพราะว่าเราจะต้องเอาเพชรเนี่ยเอามาซื้อพลังงานตรงนี้ด้วยนะครับ เราค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องแบบรีบร้อนกดให้มันหมดนะครับ นอกจากว่าคุณเล่นช้าแล้วมันจะรีวัน เกมนี้น่าจะรีวันประมาณตีสามเออถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะตีสามอืมนะครับ ไม่ก็ตีสี่แหละ แต่ว่าน่าจะตีสามมากกว่าเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ให้เรามาซื้อพลังงานอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ให้หมดในทุกๆวันจะดีมากๆนะครับ ก็ให้เราปล่อยบอทตรงนี้ไว้เนาะ อ่ะโอเค แล้วก็ไม่ต้องสุ่มตู้แสงมืดนะครับ ถ้าหากว่าใครจะสุ่มตู้แสงมืดเนี่ย อ่ะแน่นอนครับ มันมีการันตีหนึ่งร้อยครั้ง ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้สามพันเนาะ โอ้โห เห็นปะ อ่ะก็สุ่มสิบครั้งอ่ะใช้ สามพัน ก็เท่ากับว่าเราต้องมี สามหมื่น นะครับ เรามี สามหมื่น อ่ะก็ก็ต้องรอลุ้นเอาว่าก่อนที่ตู้มันจะออกเนี่ยเพื่อนๆจะเก็บครบ สามหมื่น หรือเปล่า แต่ว่าถ้าใครแบบมีงบประมาณในการเติมเงินเนี่ยก็โอเคครับผมสามารถกดได้แต่ว่าของเราเนี่ยเน้นว่าเรารีแค่ตู้นี้เลย แล้วก็เก็บเพชรเอาไว้รอสุ่มตัวใหม่ๆนะครับ อันนี้มันเป็นแค่ตัวเริ่มต้นนะครับ มันจะมีตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่สองเลยก็คือการที่เรามาซื้อของในร้านค้า การซื้อของในร้านค้าตรงนี้นะครับ เราก็มาซื้อแพ็ครายสัปดาห์ตรงนี้ให้มันครบนะครับ ตรงนี้ถือว่าคุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะครับ เราจะเสียทั้งหมด สองพัน เนาะก็ถือว่าดีนะตรงนี้นะเป็นแพ็ครายสัปดาห์เนาะก็เก็บเพชรไว้ซื้อตรงนี้ด้วยนะครับ ทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ สองพัน นะครับอ่ะต่อมาครับก็เป็นการแลกนะครับร้านค้าแรกเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าสหพันธ์นะครับ เวลาสหพันธ์ของเราเนี่ยทำเลเวลได้นะครับอ่ะก็จะปลดล็อกของตรงนี้มานะครับ แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยเราก็เก็บเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ หรือว่าเราจะมาซื้อตรงนี้ก็ได้นะ หรือว่าใครนะครับที่จะเน้นตัวแสงมืดเลยก็นี่ครับจัดตรงนี้เลยครับอ่ะมันก็จะซื้อไปครับสามครั้งเนี่ยเราก็ได้มาทั้งหมดสิบห้าใช่ไหมเราต้องเก็บให้ครบห้าสิบถึงเราจะได้หนึ่งชิ้นนะครับ ก็ถือว่านานอยู่เหมือนกัน ถ้าเราเป็นไปได้เนี่ยเราก็ควรที่จะเก็บตรงนี้ให้ครบนะครับ ทุกๆสัปดาห์เนาะอ่าเราก็ซื้อทิ้งไว้นะ แล้วก็ตรงนี้เราจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะปั้นตัวละครตัว เอส อาร์ เยอะหรือเปล่านะครับผมโอเคร้านค้าอัญเชิญนะครับร้านค้าอัญเชิญเนี่ยผมแนะนำว่า แนะนำเลยนะเราเก็บไว้ทำตัวนี้เลยครับตัวน้องฟีนิกซ์เพราะว่าน้องฟีนิกซ์เนี่ยสามารถแบกเราได้ดีมากนะครับแต่ว่าก็ต้องซื้อของพวกนี้เหมือนกันนะครับพวกนี้นี่ก็คือที่เราจะต้องอัพดาวตัวละครอ่ะซื้อไปเลยครับปึ๊บปึ๊บอ่ะตัวนี้ซื้อไปเลยครับซื้อไปเลยครับอันนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้นะมันเปลืองเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราอะสามารถเอ่อฟาร์มได้อยู่แล้วนะของพวกนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ผมอยากให้แลกก็คือตัวของชิปตัวนี้หรือว่าใครไม่ต้องการตัวน้องฟีนิกซ์ก็ไม่ต้องแลกก็ได้ให้เรามาแลกตรงนี้แทนนะครับตรงนี้เราจะได้เอาไปอัพ skill ของตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับถามว่า skill ของตัวละคร เอส อาร์ เนี่ยแลกไหมไม่ต้องแลกก็ได้ครับเพราะว่ามันมันเปลืองนะอ่ะแล้วก็ร้านค้าอารีนานะครับร้านค้าอารีนาเนี่ยสิ่งที่แนะนำเลยก็คือนี่ครับอ่ะตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับเราต้องแลกเก็บไว้นะอ่าแล้วก็เราจะเก็บมาแลกตรงนี้เลยนะเราไม่ควรเอามาซื้อพวกนี้ผมซื้อพวกนี้ไปเยอะมากเลยครับถามว่ามันดีไหมแน่นอนครับมันช่วยพัฒนาตัวละครของเราเนี่ยไปได้ไกลขึ้นแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับเพราะว่าเราค่อยๆเล่นดีกว่านะครับเรามาแลกตรงนี้นะครับมันจะคุ้มค่ากว่านะเพราะว่าของอัพ skill เอส เอส อาร์ เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะครับสุดยอดร้านค้านะครับเป็นสุดยอดเอ่อร้านอารีนาเนาะตรงนี้ก็เหมือนกันครับผมให้เรามาซื้อตรงนี้นะครับมันจะได้เอาไปอัพดาวตัวละครได้นะครับเราต้องใช้เยอะมากไม่งั้นก็เอามาซื้อตรงนี้ครับแลกเป็นแผ่นดิสที่เราจะไปสุ่มตู้แสงมืดได้เนาะอ่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแลกแค่สองอันนี้พอนะครับแล้วก็อันนี้นะครับที่เหลือเนี่ยไม่ต้องไปแลกนะผมแลกพวกนี้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ต้องแลกเหมือนผมก็ได้นะครับเราหรือว่าจะรอให้มันปลดตัวละครตัวนี้ก็ได้ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวเป็นตัวแบบเนี้ยที่ที่มันเป็น skin ของเราอ่ะใช่ไหมเนี่ย นี่ครับผม <laughs> เป็น skin นะเออถ้าใครชอบก็ก็แลกได้นะเออแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเอาอย่างอื่นดีกว่านะครับถ้าใครที่แบบว่าเป็นสาย arena เนาะแลกไอ้พวกนี้ดีกว่านะครับเนี่ยหรือว่าจะแลกอันนี้ก็ได้นะเอาไปแลกเป็นในส่วนของตัวที่อัพ skill ของตัวละคร เอส เอส อาร์ ได้นะครับอ่ะมาถึงร้านค้าตรงนี้นะครับ ร้านค้าตรงเนี้ยแนะนำเลยนะว่าเราเก็บไว้แลกตัวละครที่เราต้องการนะครับอ่ะอย่างเช่นตัวละคร เอส อาร์ เนี่ยมันก็มีตัวนี้เนาะถ้าใครไม่มีก็สามารถแลกตัวนี้ได้นะมันไม่มีตัวของไอ้นี่เนาะ Marvel นะครับถ้ามี Marvel เนี่ยเราจะแลก Marvel อ่ะโอเค ตัวพวกนี้เราก็แลก เอส เอส อาร์ ได้นะเก็บไว้แลก เอส เอส อาร์ ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของร้านค้าตรงนี้เนาะอ่ะก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะแลกตัวละครไหนนะครับโอเคทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่สามนะครับการปั้นตัวละครการปั้นตัวละครเนี่ยเราไม่ควรที่จะปั้นตัวละครแบบโอ้โหทำหกดาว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 หลายๆตัวพร้อมๆกันนะครับให้เราเนี่ยเน้นไปทีละตัวก่อนเป็นตัวละครที่เราใช้งานหลักๆนะครับพวกตัวละคร เอส อาร์ อย่างเงี้ยเรายังไม่ต้องขึ้นหกดาวก็ได้นะครับให้เราทำเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ เป็นตัว damage หลักๆของเราก่อนนะครับอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่สามารถ reset ได้นะครับตอนนี้มันมีให้ reset ก็จริงอยู่มาแต่ว่าแต่อนาคตเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีให้เราได้ reset หรือเปล่านะแล้วก็การที่เรา reset เนี่ยอ่ะมันก็จะเสียเห็นปะมันเสียในส่วนของตัวเพชรเนี่ยสองร้อยเลยนะถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับถ้าผมจะรีเนี่ยโอ้โหเป็นไงมันก็ได้ของคืนมาแหละแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะอัพ skill ของตัวละครเนี่ยให้เราอัพตาม quest ครับผมมันก็จะมี quest ตรงนี้อยู่นี่เลยก็คืออัพในส่วนของน้องฟีนิกซ์นี่แหละนะครับอัพไปเลยครับสอง สอง skill เนาะอ่าก็คืออัพแบบนี้อ่าน้องฟีนิกซ์นะครับเราก็มาอัพตรงศักยภาพเนาะแล้วก็อัพ skill นี้ไปก่อนเลยก็ได้ครับอัพไปสองครั้งนะครับตัวนี้ก็จะได้ความไวเพิ่มขึ้นมาด้วยหรือว่าใครนะครับจะเอาแบบเป็น เอ ที เค เพิ่มขึ้นก็เอาตรงนี้ก็ได้นะเห็นป่ะเราก็จะอัพตรงนี้หนึ่งอันปุ๊บเราก็ได้นี้มาอัพนี้หนึ่งอันปุ๊บเราก็ได้อันนี้มาอันหนึ่งเห็นป่ะ เอ ที เค ก็จะบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าใครจะอัพตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้มันก็จะได้ crit rate มา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเนี่ยจะเน้นไปในทางไหนแต่ผมว่าเอา เอ ที เค ก่อนก็ดีเหมือนกันนะโอเคแล้วก็ถ้าเราจะปั้นตัวพวกนี้นะครับเราให้เน้นแบบว่า speed ก่อนเป็นหลักนะครับการใช้งานของเราเนี่ยยังไม่ต้องเอาแบบให้มันเต็มประสิทธิภาพก็ได้แต่ว่าให้เราเน้น speed ก่อนเพราะว่าตัว support พวกนี้มันต้องเน้น speed เยอะนะครับอืมนะถ้าใครแบบเฮ้ย skill นี้มันดีพี่ทำไมพี่ไม่อัพอ่ะก็มันไม่ได้ speed ไงถึงแม้ว่ามันจะดีเนี่ยแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ speed เนี่ยยังไงเราก็เปิดทีหลังใช่ไหมล่ะเนี่ยมันมอบเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ boost เกจเพิ่มเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะมันก็ทำให้เราล่นมาเยอะขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ speed นะครับเออหลักๆก็คือตัว support พวกนี้มันจะต้องเน้น speed เป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวละคร เอส อาร์ นะครับ ตัวละคร เอส อาร์ เนี่ยถามว่าเราปั้นไปเลยได้ไหม ก็ปั้นไปเลยได้นะ แต่ว่ามันจะมีแค่บางตัวที่เราแบบสามารถใช้งานได้ดีๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยแนะนำแล้วกันนะครับ แต่ว่าของมันก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายกว่านะ แนะนำว่าเราดันตัวละคร support เนี่ยนะครับขึ้นเป็น เอ่อ skill ตันก่อน อย่าง อย่างเช่นผมดันตรงเนี้ย skill ตันก่อน มันก็ทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายเนาะ โดยเฉพาะตัว support นะ ถ้าเป็นตัว damage เนี่ย มันก็อาจจะ damage สู้กับตัวของ เอส เอส อาร์ ไม่ค่อยได้หรอก แนะนำว่าเราอัพเป็นตัว support ที่มันมีประสิทธิภาพนะครับ โดยเฉพาะตัวที่มันเร่ง turn ได้เนาะ เพราะว่าเราจะได้เอาไปลงในส่วนของ Arena ได้ด้วย หรือว่าถ้าใครแบบว่า เฮ้ย ไม่ได้คิดจะลง Arena ขนาดนั้น ก็เอาเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้มันจะได้ในส่วนของการที่เราเนี่ยเพิ่มในส่วนของ crit rate ด้วยนะครับ นี่เลย เป็นไง เห็นปะ มันก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดี แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ เป็นตัวละครสีเขียวด้วยนะ เออ สามารถเอาไปลงฟาร์มเซตความไวได้เหมือนกันนะสำหรับตัวละครของเกนะครับ ก็คนใช้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ อ่า ทีนี้มาพูดถึงในส่วนของการฟาร์มนะครับ การฟาร์มเนี่ยเราต้องเดินตาม quest ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องฟาร์มที่ยากที่สุดนะครับ อ่า เดี๋ยวมันจะมี quest ให้เราไปใช่ไหม เราก็ต้องไปฟาร์ม อ่า อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ดู ก็จะเป็นการท้าทายเนาะ ถ้าเขาให้ฟาร์มตัวนี้นะครับ อ่า อย่างเช่นให้ ให้ฟาร์มตัวของนี่เลยครับ ฟาร์มตัวเนี้ยให้ฟาร์มอันนี้สิบครั้งอ่ะ ระดับยากขึ้นไปสิบครั้งอ่ะ แล้วก็ฟาร์มฝันร้ายก็ได้นะครับ อ่า มันก็นับเหมือนกันนะครับ อ่ะ อย่างเช่น ในส่วนของตัวแรกๆเนาะ ให้ฟาร์มในส่วนของตัวนี้นะครับ ระดับปกติขึ้นไปนะครับ หรือว่าถ้ามันเขียนว่ายากเราก็ต้องฟาร์มยากนะครับ อ่า แล้วก็ฟาร์มให้เราไปไกลที่สุดอะ ถ้ามันมีฝันร้ายแล้วก็ฟาร์มฝันร้ายได้เลย ถ้าเราดูตัวเนี้ยมันจะเห็นภาพชัดก็คือการฟาร์มอุปกรณ์นะครับ ให้เราฟาร์มโดกิโดกิ อ่า ฝันร้ายสองขึ้นไป อ่า แล้วก็ฟาร์มฝันร้ายสองก็ได้ หรือว่าถ้าใครไหวฝันร้ายสามเนี่ย ก็ฟาร์มฝันร้ายสามดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ในส่วนของการันตีเลยว่าเราจะได้ของเนี่ยที่เป็นขั้นสีชมพูนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฝันร้ายสองเนี่ย ตามที่ quest บอกเนี่ย เรามีโอกาสที่จะ drop สีทองด้วยไง เพราะฉะนั้นเราฟาร์มเป็นฝันร้ายสามไปเลย มันจะได้คุ้มค่านะ แบบที่ผมฟาร์มอยู่เห็นปะ มันอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างก็แล้วแต่มันหรอก แล้วก็มันขึ้นอยู่กับว่าตัวละครของเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่า ขนาดผมใช้ทีมสีแดงฟาร์มนะ ก็ยังฟาร์มไหวนะครับ อ่ะ ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะ อ่า เดี๋ยวผมตีเป็นตัวนี้ให้ดูนะครับ สำหรับการที่เราเล่นเนาะ อ่ะ ก็ให้ดูทีมเฉยๆนะ อันนี้คือทีมที่ผมใช้ในการที่เล่นนะครับ ก็เป็นทีมสีแดงเนาะ อ่ะ ก็จะมีตัวหัวหัวแดงนะครับ แล้วก็มีเจฟินิก มีตัวเร่ง turn นะครับ รวมถึงเพิ่ม เอ ที เค แล้วก็เป็นตัวของไดนานะครับ ตัวนี้เป็นตัวลดเกราะนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าใส่ได้ห้าตัวผมก็จะใส่ตัวนี้ไปอีกนะครับ สำหรับโดกิโดกิเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะ วิธีการเล่นของผมเนี่ย มันก็จะ auto ไปเลยนะ เออ ก็จะเป็นการเร่ง turn ไป ก็จะเป็น step ประมาณนี้เลย ถามว่าเรายืนไหวไหมนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีตัว ไม่มีตัว heal นะครับ ก็ยืนไหวเพราะว่าตัวของเนี่ยแหละครับ หัวแดงมันมอบโล่ค่อนข้างดีนะ แล้วก็เล่นคู่กับโดกิโดกิด้วยนะครับ มันทำให้เราเนี่ย reset เอ่อ cooldown skill ได้ไวนะครับ มันก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างน้อยก็ผ่านนะครับ ต่อให้ผ่านหนึ่งดาวก็คือผ่านนะครับ เราก็สามารถปล่อย auto ได้แล้วเนาะอืมนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการฟาร์มนะครับ ผมฟาร์มให้ยากที่สุดเข้าไว้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ของที่คุ้มค่าที่สุดเนาะอ่ะอันนี้ผมขอออกเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงการสุ่มกาชาของเราเนี่ยนะครับว่าเราจะต้องเน้นตัวละครซ้ำหรือเปล่านะครับ การที่เราสุ่มกาชาผมบอกเลยนะว่าเราไม่ต้องเน้นตัวละครซ้ำครับ เพราะว่าเราหาตัวละครให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะหาได้นะ เพราะว่าเกมนี้คือมันมีในส่วนของ real time นะครับ แล้วก็การที่เราจะตีบอสต่างๆเนี่ย เราต้องจัดตัวให้มันเหมาะสมกับการตีบอสเพื่อจะตีให้มันผ่านแบบง่ายๆนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าผมเป็นสีแดงนะครับ แล้วผมตีสีฟ้าได้ แต่ว่ามันก็เล่นยากนะครับ บางครั้งก็ไม่ผ่านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราหาตัวละครหลากหลาย แต่ว่าอาจจะเก็บไว้ก่อน อาจจะยังไม่ต้องปั้นเยอะขนาดนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครบอกว่าเฮ้ยแล้วตัวซ้ำเนี่ยเอาไปทำอะไรได้นะครับ ตัวซ้ำก็คือเราจะมาอัพศักยภาพกดตรงกลางนะ มันก็จะเพิ่ม เอ ที เค ดี เอฟ เอช พี แล้วก็ได้มา ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็จะเพิ่มโล่ที่รับบวก แปดเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วแต่บางตัวว่ามันจะเป็นอะไรเนาะ ถามว่ามันดีไหมนะครับ เนี่ยเพิ่ม damage ที่ทำได้ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลดลงเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ มันทำให้ตัวนั้นน่ะเก่งขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ การที่เราจะหาตัวละครซ้ำนะครับ ให้เราเข้ามาที่สหพันธ์ก็คือกิลด์ของเรานะครับ กิลด์เนี่ยถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้มีเพื่อนเยอะขนาดนั้น หรือว่าถ้าใครที่แบบอยากเน้นแบบประสิทธิภาพของตัวเองนะครับ ที่แบบทุกๆวันเราจะได้ตัวละครมาหนึ่งตัวแน่ๆแล้วอะเออเนี่ยอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยเห็นป่ะอ่ะวันที่สิบอันนี้คือผมเพิ่งมาอยู่กิลด์นี้เนาะเพราะว่าวันแรกผมไม่ได้มาอยู่กิลด์นี้นะครับ ผมขอเป็นตัวนี้เว้ยเออ ห้ามขอตัวละคร เอส อาร์ เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ <laughs> มันไม่ได้เพิ่มให้เราเก่งขึ้นขนาดนั้น ให้เราขอเป็นตัว เอส อาร์ ไปเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นผมขอเป็นตัวของหัวแดงนะครับอ่ะผมขอหัวแดงมาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกดมันจะมีเหรียญตรงนี้ครับเราสามารถกดของเราได้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดของเพื่อนได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมอ่ะผมช่วยเหลือคนนี้ไปแล้วอ่ะก็จะไม่ได้แล้วนะครับ เวลาเรากดนะครับ มันจะครบสี่อัน ครบสี่อันเนี่ยมันจะได้เศษตัวละครมานะครับ เป็นเศษอันนี้มาหนึ่งอันนะครับ เรารวบรวมเนี่ยให้ครบห้าสิบเนี่ย มันก็จะได้หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่นครบห้าสิบวันเนี่ยมันก็จะได้หนึ่งตัวนะครับ ให้เราขอแค่แบบตัวเดียวตัวซ้ำๆไปเลยนะ เออนะครับ แล้วก็พยายามเนี่ยให้เพื่อนเรากดเน้นอ่ะ เออแลกกันกด เออจับคู่กันเลยครับ แลกกันกดทุกๆวันนะครับ พยายามกดๆไป มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะสามารถหาเศษตัวละครพวกนี้ได้นะครับ โดยเฉพาะไม่รู้ว่ามันจะมีตัวละครแสงมืดหรือเปล่า ผมขออนุญาตออกก่อน อ่ะ ตัวละครแสงมืดมีไหม ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ขอได้แค่ ตัวที่มันเป็นตัว เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ เอส อาร์ สี่พื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวที่เราคิดว่าเราจะเล่นยาวๆเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะสามารถ เอ่อ ได้รับเศษนะครับ ตรงนี้เนาะ แต่ว่าต้องครบ ห้าสิบ เศษก่อนนะ เออ นะครับ อันนี้ผมกดให้ดูแล้วนะครับ เป็นช่วงทดสอบเนาะ เออ อ่ะ มันก็จะใช้ สี่ เหมือนกันเห็นป่ะ อันนี้ก็ สี่ นะครับ ตัว เอส อาร์ ก็ สี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอ เอส อาร์ ไปเลยดีกว่า ก็จะสะสมครบ ห้าสิบ ก็จะได้ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็เล่นประมาณ ห้าสิบ วันนั่นแหละ <laughs> เออ นะครับ ห้าสิบ วันประมาณนั้นแหละเนาะ โอเค ทีนี้มาพูดถึงเล่นกี่วันนะครับ เราถึงจะเลเวล สามสิบห้า นะครับ วันนี้ผมน่าจะเวล สามสิบห้า ได้นะ เพราะว่าเรามีพลังงานตรงนี้อยู่ สี่ร้อย แล้วก็ ห้าร้อย หกร้อย อ่ะ ก็น่าจะพอดีนะ เวล สามสิบห้า วันแรกผมจำไม่ได้ว่าเวลเท่าไหร่ วันที่สองก็ลืมนะครับ วันที่สามเนี่ย เมื่อวานเนี้ยนะครับ น่าจะเวลประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็วันที่สี่ก็คือวันนี้เนาะ ก็จะเวลประมาณ สามสิบห้า นะครับ อ่ะ ถามว่าเราเวลไปทำไมนะครับ เวลไปเนี่ย มันจะส่งผลต่อการที่เราจะหาของให้กับตัวละครนะครับ การที่เรานะครับ เวลเยอะก็จะหาของได้ดียิ่งขึ้นเนาะ มาดูที่อย่างแรกนะครับ โมดูลหรือว่าอุปกรณ์นะครับ การฟาร์มอุปกรณ์ การใส่อุปกรณ์เนี่ยนะครับ เราจะมาฟาร์มตรงนี้ท้าทายนะครับ แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ครับ ให้เรานะครับเน้นฟาร์มไปที่ตัว speed ก่อนนะ การที่เราฟาร์ม speed ก่อนเนี่ย เราก็จะได้ใส่เซต speed ให้กับตัว support ของเราก่อนนะ พอเราใส่ speed ให้กับตัว support ของเรานั้นเนี่ย เราก็จะไวยิ่งขึ้นนะครับ พอเราไวยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็จะมาเน้นที่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาฟาร์มตรงนี้ เราก็จะได้ของเนี่ย เอาไปใส่ให้กับตัวละครที่เป็นตัว damage ของเรา เห็นปะเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เลยนะ ถือว่า เอ้ย นี่เป็น เอ ที เค เออ เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ได้ของตัวนี้มานะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ตีไปจนกว่าเราจะไม่ไหวนะครับ เราไม่ไหวเนี่ยค่อยมาฟาร์มอย่างอื่นนะครับ พอไม่ไหวเนี่ยให้มาฟาร์มตัว damage ต่อครับ แล้วก็ดัน damage แบบยาวๆเลยนะ แต่สิ่งสำคัญเลยนะครับผม การที่เราฟาร์มตรงนี้นะ เราอย่าไปรีบนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่รีบมากในช่วงของตอนทดสอบเนาะ เพราะว่าผมก็รีของเนี่ยทิ้งทิ้งขว้างๆครับ เออ เพราะว่าการที่เราแบบอัพตรงเนี้ย การที่เราจะทำให้มันลง speed ที่เราต้องการเนี่ย เราต้องอัพเยอะมากๆครับ อ่ะ อย่างเช่นผมอัพตรงเนี้ยเห็นป่ะ สิบสองเนี่ย บางทีไม่ลงเนี่ย ผมก็ย่อยทิ้งนะครับ อ่ะ ย่อยทิ้งเนี่ย มันไม่คุ้มหรอกนะครับ มันได้น้อยกว่าอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูแล้วกัน อ่า แป๊บหนึ่ง ถ้าเรารีไซเคิลตรงนี้นะครับ เห็นป่ะ สิบสองเนี่ย อันนี้ได้ เก้าหมื่น อ่ะ เดี๋ยวผมดูใหม่ อันนี้ได้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูว่า ถ้าผมอัพขึ้นเลเวล สิบสองแล้วเนี่ย มันจะได้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน หรือว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เราก็หาของก่อนที่เราจะต้องอัพ สิบสอง อ่า เอาอันใหม่เลยเนาะ เอาที่ใช้งานด้วยแล้วกัน เผื่อเผื่อได้ <laughs> เผื่อลง speed อ่า อันนี้ speed อันเนี้ย อันนี้ดีนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันเหลืออีกช่องนึงอ่ะ อันนี้คือสำคัญ เพราะว่าให้เราเนี่ยดูนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห มันมีโอกาสที่มันจะลง speed เนี่ยน้อยมากๆ เพราะว่าอะไร มันต้องอัพสาม สาม มันก็จะปลด ตอนแรกผมไม่ได้สังเกตตรงนี้นะ ผมก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราดูว่าเนี่ยมันเหลือช่องเดียวอย่างเงี้ย เราอัพไปเลยครับ มันจะดีกว่า หนึ่ง สอง สาม เห็นป่ะ แล้วอัพสาม เออ หมดไปเท่าไหร่แล้วตะเกียบเนี้ย ลืมดู <laughs> เออ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมอัพอันนี้ให้ดูใหม่ อ่ะ หกพัน นะครับ อ่ะ เก้าพัน อ่ะ หกพัน เก้าพัน นะครับ เดี๋ยวผมขอกดเครื่องคิดเลขไปด้วยนะครับ หกพัน ใช่ไหม หกพัน บวก เก้าพัน นะครับ อ่ะ แล้วก็เป็นเลเวลสามแล้วนะ อันนี้ก็ หมื่นสอง แล้วนะ อ่ะ เห็นป่ะ อันเนี้ยเนี่ยมันกดเท่ากันนะ แต่ว่าอันเนี้ยบวกมาช่องเดียว อันเนี้ยคือแบบตันแล้ว มันก็จะมีโอกาสไปลงช่องอื่นอีก อ่ะ แล้วก็บวกอีก หนึ่งหมื่นสอง ปึ๊บ อ่ะ บวกอีก หมื่นห้า ปึ๊บ อ่ะ บวกอีก หมื่นแปด นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ลง เอช พี แล้วก็บวกอีก สองหมื่นหนึ่ง ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็บวกอีก สองหมื่นสี่ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็บวกอีก สองหมื่นเจ็ด ครับ อ่ะ แล้วก็บวกอีกเท่าไหร่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย อ่ะ แล้วก็บวกอีกเท่าไหร่ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ บวกอีก สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บวกกับอีก สี่หมื่นห้าร้อย นะครับ เออ สี่หมื่นห้าร้อย แล้วกดครั้งสุดท้าย อ่ะ อ๋อ มันทำได้อีกเหรอ โอเคครับ มันกดได้อีกนะ เออ อ่ะ ก็ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตะกี้นี้ เราทั้งหมดเนี่ย ประมาณ เอ้ย สองแสนเจ็ด นะครับ หมดประมาณ สองแสนเจ็ด สองแสนเจ็ด เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองรีกันดูว่ามันได้เท่าไหร่นะ สำหรับไอ้ตัวตะกี้นี้ นี่ครับ มันได้มาประมาณแสนหนึ่ง แสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะ ก็ลบไปกับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น อ่า ลบประมาณแสนหนึ่งก็ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ เออ เราเสียไปครึ่งครึ่งเลยนะ ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเราอัพตรงเนี้ย เนี่ย สีทองพวกเนี้ย เราก็เสียอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ย เราก็รอดีกว่า รอให้เราเลเวลสามสิบก่อนก็ได้ครับ พอเราเลเวลสามสิบเนี่ย ถ้าเราฟาร์มไหวนะ อ่ะ เราเลเวลสามสิบ เรามากดท้าทายนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เลเวลสามสิบ โลกิโลกิเนี่ย เราก็จะปลดของเป็นขั้นสีแดงนะครับ เออ เนี่ย สามห้า ไม่ใช่ เวลสามห้า ขออภัยด้วยครับ หมื่น เรามาเวลสามห้าเนี่ย วันนี้ผมเลเวลสามสิบห้าแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม ผมก็รอมาฟาร์มตรงนี้ครับ มาฟาร์มตรงนี้นะครับ สำหรับสาย support ใช่ไหม แล้วก็เราฟาร์มตรงนี้ไปก่อน ให้เราเน้นเป็นตัว damage ก่อนนะครับ ถามว่าผมเนี่ย ถึงแม้ว่าผมจะเน้น speed ไปเนี่ย แน่นอนครับ ผมเปิดก่อนเขาใน PVP แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของการที่เราลง PVE หรือว่าตีบอสเนี่ย สิ่งสำคัญเลยของเราก็คือ damage ครับ เราต้องไปปั้นตัว damage ก่อน ตัว damage ของเราเนี่ยใส่ของสีชมพูที่มันเป็นออฟดีๆเนี่ยให้ครบนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ไม่จำเป็นว่าเราต้องไปเน้นตัว support เยอะๆแบบผมนะครับ ผมเนี่ยคือมันเป็นแค่ช่วงทดสอบนะ ผมก็ทดสอบไปเรื่อยแหละนะครับ ให้เราเน้นตรงเนี้ยนะ ให้เราหาที่มันลงแบบออฟดีๆนะครับ โดยเฉพาะขวามือตรงนี้นะครับ ขวามือตรงนี้ให้เราหาที่มันเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าเราแบบเน้นเป็น crit rate crit dam ก็เอาไป crit rate crit dam แต่ผมอะเอาเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นี่เห็นปะ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ บวก ห้าสิบ นะครับ อันนี้บวก สี่สิบสาม อันนี้บวก สามสิบแปด มันก็ต่างกันแบบเยอะอยู่นะ อ่า ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้เราหาออฟรองที่มันเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนาะสำหรับออฟรองตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมขอดูหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า อ่า ถ้าเป็นแบบว่าของพวกนี้เนาะ มันก็จะมีบอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ย มันก็จะมีอย่างเงี้ย เห็นป่ะ มันก็ได้ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ให้เราหา เอ ที เค กับ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้ามันลงได้ก็คือดีนะครับ แล้วก็หาข้างบนเนี่ยให้มันเป็นออฟเดียวกันนะครับ อย่างเช่น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันก็จะดีมากนะครับ อ่า แล้วก็การตีของเราอย่างที่บอกไป ถ้าแบบเนี้ยตีได้เลยนะ ไม่ต้องไปคำนึงว่า เฮ้ย มันเหลืออีกสองช่องนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นไปได้เนี่ย ก็คือให้มันหาแบบเนี้ย เอ ที เค เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ อีกอันนึงก็เป็นอะไรก็ได้ แล้วก็เหลืออีกช่องนึงเนี้ย มันจะตีได้ง่ายกว่านะครับ มันทำให้เราเนี่ย เอ่อ ลงช่องพวกเนี้ยได้เยอะกว่าเนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของการฟาร์มอุปกรณ์นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัว Shell นะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ ตัวพวกนี้เนี่ยให้เราเริ่มต้นเนี่ยเราฟาร์มนะครับ ในโหมดท้าทายเนี่ย ฟาร์มตรงเนี้ยนะครับ เราฟาร์มไปก่อนครับ เอาตัวเป็นสีม่วงก็ได้ อัพเป็นสีม่วงให้ตันไปก่อนนะครับ เวลสามสิบ จากนั้นเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนใหม่ครับ พอเราเปลี่ยนมาปุ๊บ อ่า มาฟาร์มตรงนี้ได้ เราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวของสีทองนะครับ สีว่าสีเหลืองนะครับ ให้เราฟาร์มตัวพวกนี้ก่อน เราก็ใส่ตัวพวกนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำตัวพวกนี้ไปนะ จากนั้นเนี่ย พอมาถึงตรงเนี้ยเราไม่ต้องฟาร์มเพิ่มนะครับ เราฟาร์มแค่ตรงเนี้ยวนไปเรื่อยๆครับ เออ นะครับ ให้เราฟาร์มตรงเนี้ยวนไปเรื่อยๆก็ได้ หรือว่าถ้าเราแบบเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนตัว ผมแนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะครับ ให้เราฟาร์ม ฟาร์มอันเดิมเนี่ย อันเนี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มแค่ตรงนี้วนไปเรื่อยๆนะ อืม หรือว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยผมอยากจะฟาร์มตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะเปลืองถ้าเราแบบว่าจะไปรีนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันว่าเพื่อนๆจะฟาร์มตัวไหน แต่ผมแนะนำว่าเราเนี่ยรอเลเวลสามสิบห้าเนี่ยค่อยมารีหา รีหาคืออะไรนะครับ รีหาก็คือนี่เลยครับ ตรงส่วนของ Shell นี่ครับ ตรงพวกเนี้ย เออ นะครับ มันเปลืองมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งมา reset ตรงนี้นะครับ เรารีเอาแค่เอาแค่พอประมาณนะครับ ไม่ต้องเอาแบบเวอร์จนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองมากๆ ผมอะเปลืองมากนะ ผมบอกให้ เนี่ย <laughs> เปลืองวะล่ะ กว่าจะหาสีทองได้อะมันหมดทรัพยากรเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรอเวลสามห้าเดี๋ยวแล้วผมก็จะค่อยๆทำของใหม่ คือมันต้องโละใหม่หมดเลยนะ ถ้าเราเวลสามห้าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตรงเนี้ยเราก็ต้องโละใหม่หมดเลยครับ สีชมพูเนี้ย มันไม่ดีเท่าสีแดงนะ สีแดงเนี่ยมันมันบวกแบบเยอะยิ่งกว่านะครับอ่ะอย่างเช่นนี่เลยครับ เอ ที เค โบนัสเนี่ยบวกห้าสิบใช่ไหม อันนี้ก็บวกแค่สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ห่างกันเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็ตัว Shell ตรงเนี้ย การที่เรามีตัวละครสีแดงอ่ะน่าจะห้าดาว อันนี้สี่ดาวเนี่ย สี่ดาวมันก็ได้บวกมาเยอะแล้วเนาะ มันต่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ระหว่างตัวสีม่วง สีทองแล้วก็สีแดงนะครับ ในส่วนของ speed แล้วก็ตัวของ stat พื้นฐานนะครับ รวมถึงตัวพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต้มมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น speed หรือว่าอะไรพวกนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นตามสีของไอ้ตัวพวกนี้นะ มันก็ใช้เวลาประมาณสี่วันเองเนาะในการที่เราเล่นน่ะหาของแดงอ่ะนะครับ ก็รอสี่วันก็ได้นะไอ้ตัวพวกนี้เราก็ใส่ใส่ไปก่อนครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งไป reset อะไรพวกนี้มากมายนะครับ รวมถึงไอ้ตัวของอุปกรณ์พวกนี้ก็อย่าเพิ่งไป reset อะไรมันมากมายขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันหายากนะสำหรับเงินยิ่งของแดงเนี่ยยิ่งตีแพงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เก็บไว้เยอะเนาะ ในส่วนของการที่เราเล่น arena นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเจอกันคนจีน <laughs> ไม่รู้คนจีนหรือเปล่า หรือว่าคนไทยตั้งชื่อจีน แต่ว่านี่ตีผมยับเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเจอกัน เออ ถ้าผมรีได้นะ ถ้าผมรีได้ตัวแสงนะ แสงมืดที่มันเก่งๆนะ ผมบอกได้เลยว่าโดนผมแน่ ผมไม่มีซันผมไม่มีมาเวลไง ถ้าผมมีมาเวลอะผมใช้มาเวลแล้วนะครับ ผมจะไวกว่าเขาแน่นอน เพราะว่าของผมเยอะกว่าเขาแน่ เออ แต่ไม่แน่นะ เขาอาจจะของเยอะกว่าผม ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับสอง เดี๋ยวผมค่อยตีขึ้นไป เพราะว่าผมตีขึ้นไป เดี๋ยวเขาก็ตีผมลงมาอีก <laughs> เดี๋ยวผมซื้ออีกสิบรอบ สิบรอบก็ตีไปประมาณหนึ่งร้อยแต้ม หนึ่งร้อยแต้มก็ ก็เกือบๆอ่ะ เออ ก็ไม่น่าจะถึงเขาหรอก ก็อยู่อันดับสอง <laughs> ก็แข่งกันอ่ะ เออ ไวมากครับ ผมไม่ตีเขาหรอก ผมรอเวลสามห้าก่อน เดี๋ยวผมค่อย ค่อยหาของใหม่ เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ถ้ามีอะไรพูดงงไปก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวจะพยายามปรับตัวเองเหมือนกัน <laughs> อันนี้อุตส่าห์ อุตส่าห์จดไว้แล้วนะ ก็อาจจะมีอะไรที่แบบพูดงงไปบ้างเล็กน้อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ โอเคนะ ก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับคนที่แบบว่ารอเริ่มเล่นใหม่ตอนเปิดจริงนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ เป็นแค่ช่วงทดสอบนะ เปิดจริงวันที่ห้าเดือนหน้านะประมาณนั้นเนาะ ถ้าเขาไม่เลื่อนอะไรนะ หรือว่าถ้าผมจำวันไม่ผิดนะครับ โอเค ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ผมอีกทีแล้วกันนะครับผมเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ